สวัสดีค่ะ วันนี้จะให้ดูเสื้อ ชานม เสร็จแล้วสวยงามมาก เปลี่ยนเป็นผ่าหน้ามั่งนะคะลูกค้า เปลี่ยนเป็นผ่าหน้ามั่ง อันนี้เป็นนี่ กระดุมปั๊มนะคะลูกค้า นี่เลยเจาะรางดุมเป็นกระดุมปั๊มนะคะ ลูกค้า จะเป็นคอ นี่ค่ะ ผ่าหน้านะคะ ลูกค้าเป็นคอเต่านี่แหละ แต่ผ่าหน้า สวยงามมากๆเลย ทำเหมือนเดิม แต่ผ่าหน้า เหมือนตัดเสื้อไทยเรือนต้นนะคะลูกค้า ตัดแบบเสื้อไทยเรือนต้น ไทยจิตรลดา ไทยเรือนต้น เปลี่ยนจาก ติดกระดุมข้างหลัง เม็ดหนึ่งมาติดกระดุมข้างหน้านะคะลูกค้า เดี๋ยวช่างเจาะกระดุมก่อนนะ และของเขามีชุดด้วยนะคะลูกค้า นี่ชุดของเขา เดี๋ยวช่างเจาะ ช่างเจาะรังดุมก่อนนะ เป็นกระดุมหน้าก็สวยนะคะลูกค้า เลิศเลย เป็นกระดุมหน้าก็สวย เป็นคอเต่าก็สวย เจาะรังดุมกันนะ สวยงามมากๆเลยลูกค้า อันนี้ตัดเป็นชุดเลยนะคะลูกค้า อันนั้นเป็นผ้าไหม ใส่กับเสื้อลูกไม้ชานมนะคะลูกค้า สวยงาม มากๆเลยนี่เลย ใส่กับเสื้อกระดุมหน้า ตัดเป็นไทยเรือนต้นนะคะลูกค้า นี่ สวยงามมากๆ นี่เลย อุ้ย ใกล้ไปตกใจ สวยงามมากๆเลย สวยนะคะลูกค้า ตัดเหมือนเดิมนะคะลูกค้า ตัวนี้ไหล่15รอบอก 40 ความยาว 21 แขนยาว 15 นะคะลูกค้า เหมือนเดิมค่ะลูกค้า ชานม นี่ ลูกค้าให้อยากใส่ผ่าหน้า ช่างก็ตามใจทุกอย่างแล้วแต่เลย จะเป็น คอ จะเป็นคอ เดี๋ยว เป็นคอเต่า หรือจะเป็นคอ นี่ เราหันมากลับมาทางนี้ก็ได้นะคะลูกค้า มาติดกระดุม ก็สวยงามนะคะลูกค้า สวยงามทีเดียวแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยจะผ่าหน้า หรือว่าจะไว้สวม บอกช่างได้เลย ผ่าหน้าก็สวยนะคะลูกค้า เหมือนไทยเรือนต้นไทยจิตรลดาเลยลูกค้า มีซับในนะคะลูกค้า นี่เลยซับใน ซับในสวยๆเลย ซับในนุ่มมากๆเลยลูกค้า นุ่มมาก สวยงามมากๆ ตะเข็บช่างก็เอาไว้ให้เยอะนะคะลูกค้า สวยงามมากๆเลย นี่ด้านหลังนะคะลูกค้า ลูกไม้ด้านหน้าด้านหลัง สวยงามมากๆเลย มาดูผ้าถุงก่อน นี่เลย นะสีชานม กับผ้าถุง เลิศมากค่ะลูกค้า ชุดนี้เลิศมาก นี่เลย เลิศมากๆเลย สวยงามมากๆเลย นี่เลยลูกค้า สวยงามมากๆ สั่งตัดได้เลยนะคะลูกค้า นี่ ผ้าถุงสำเร็จ อันนี้ลูกค้าซื้อผ้าที่ปูกาวมาแล้วนะคะ ลูกค้าเขาก็ปูกาวสีดำมา เขาเป็นซื้อผ้าถุงกลางมานะคะ ลูกค้าเขาซื้อผ้าถุงแบบผ้าถุงกลางมา เขาจะใส่ผ้ากาวดำมา ช่างรื้อออกไม่ได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่ากาวถ้ารื้อผ้ากระย่นหมดเลย เขารีดกาวเหนียวมาก ถ้าเป็นช่างปูช่างก็จะต้องปูกาว สีนี้นะคะ ลูกค้ากาวก็จะต้องเป็นสีนี้ กาวก็ตามผ้าเลยนะคะ สีกาวตามผ้านะคะ ลูกค้าอันนี้กาว ผ้ากาวอันนี้เขาซื้อมาเป็นผ้าถุงกลางผ้าถุงกลางฟ้างๆอ่ะกลางแล้วก็พับไปพับมา วันนี้จะให้ช่างรื้อช่างรื้อไม่ได้ ก็ต้องไปตามดำนี้แหละค่ะลูกค้าต้องไปดำอันนี้ผ้าถุงลูกค้าซื้อผ้ากลางมาแล้วช่างมารื้อทำเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ลูกค้า อันนี้ช่างทำเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ลูกค้าที่ซื้อผ้าถุงกลางมา เอามาทำเป็นผ้าถุงสำเร็จได้นะคะ ลูกค้านี่แล้วสีมันเข้ากัน นะ เอามาใส่เสื้อกับเสื้อ ชานมของช่างเข้ากันมากเลย ตอนต้นเขาจะทำผ้าถุงชิ้นเดียวนี่แหละค่ะลูกค้า แต่ช่างบอกว่านี่เสื้อชานมนี่ตัดเสื้อชานมไปเลย สีเหมือนกันเลยเนี่ย ใส่จะได้เป็นชุด ใส่แล้วหรูหราด้วย เห็นไหมลูกค้าหรูไหม หรูไหมลูกค้าเห็นไหม สีได้เลย สีให้เลยค่ะลูกค้าเห็นไหม แต่เสียดายเขาปูได้ปูกาวดำมา สีให้เลยคุณนาย ใช่ไหมเนี่ยสวยมากๆสวยมากๆเลยเนี่ยเข้ากันเป๊ะเลยช่างเลยยุให้เขาตัดเสื้อชานมลูกไม้ไปใส่กับผ้าถุงตัวนี้ เลยได้ชุดคุณนายเลยหนึ่งชุด นี่สวยงามมากๆเลย สวยมากๆเลยลูกค้า ลูกค้าสั่งตัดได้นะคะ นี่ผ้าชานมช่างอยู่เยอะนะนี่ไง ผ้าชานม สีชานมนะคะลูกค้าผ้าชิ้นเดียวกันนะคะลูกค้า ก็ตัดออกมาแล้วสวยอย่างนี้เลย สวยเลิศมากๆเลยลูกค้าเห็นไหม เห็นไหม สั่งตัดเลยค่ะลูกค้า จะเป็นคออะไรก็ได้นะคะ ลูกค้าจะผ่าหน้าผ่าหลัง ไม่ผ่าใช้สวมบอกได้หมด 1,250 บาทนะคะลูกค้า 1,250 บาท เห็นไหมสวยๆเลยลูกค้านี่เลยเห็นไหมนี่ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้านี่นะผ้าเยอะนะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวผ้าช่างหมดนะช่างเดี๋ยวช่างเอามาอีกผ้าน่ะสั่งได้เลย สั่งได้เลย สวยงามมากๆเลยเหมือนคุณนายเลยลูกค้า นี่นะ สีให้เลย ผ้าให้สีให้แบบให้ คุณนายเป๊ะเลย นี่เลย สวยงามมากๆเลย เสื้อตัวนี้ช่างตัดนะคะเสื้อตัวนี้ช่างตัดนะคะ ช่างเห็นผ้าถุงเขามาแบบมาเป็นผ้ากลางเขาเอาผ้าถุงมาให้ช่างทำเป็นผ้าถุงสำเร็จ ช่างเลยให้ตัดเสื้อหนึ่งตัว นี่ออกมา เป๊ะเละเลย เป๊ะเลยเห็นไหมเป๊ะปะปะเป๊ะเลย สวยงามมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะอย่าลืมอุดหนุนช่างนะคะขอสวย